ใครจะคิด ว่าชายชาวเวียดนามคนนี้ คือประธานาธิบดีในอนาคต ย้อนไปปีคศ หนึ่งเก้าสองแปด โฮจิมินห์ต้องหนีตายจากสายลับฝรั่งเศส ที่ไล่ล่าหนักข้อในภาคอีสาน ท่านเดินทางมายังป่าไผ่ทึบที่พิจิตร ภายใต้นามแฝงว่า เฒ่าจิ๋นหรือลุงจิ๋น และนี่ไม่ใช่แค่การหนี แต่คือยุทธศาสตร์ลับระดับโลก บ้านดงพิจิตรตอนนั้นคือป่าดงดิบ ยากต่อการค้นหา แต่ใกล้สถานีรถไฟ ติดต่อโลกภายนอกได้ง่าย ท่านใช้เวลาที่นี่ปลอมตัวเป็นหมอยาสมุนไพร ช่วยทำนา ปลูกผัก ชายชราผู้อ่อนโยนคนนี้ได้ปลุกระดมคนยวนที่อาศัยอยู่ในไทย ให้ลุกขึ้นสู้เพื่อกู้ชาติเงียบๆ ทุกวันนี้ชาวบ้านยังคงเล่าเรื่องราวความใจดีของเฒ่าจิ๋นอยู่เลย คำถามคือ ถ้าคุณอยู่ในบ้านดงตอนนั้น คุณจะสังเกตเห็นความลับระดับโลกที่ซ่อนอยู่ใต้ความสงบนี้ได้ไหม ทั้งหมดนี้คือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่พิจิตรได้เก็บไว้